โอ้โห
รู้สึกจะมีคนเต้นหลายมุมเหลือเกิน
คือเวลานี้ นี่ครูบาอาจารย์ไง
อยากมาดูนี้บ้างอ่ะ
ครูบาอาจารย์เต้นฝั่งนี้
ครับ เวลา
อันนี้เต้นเป็นตัวอย่างให้น้องดู
อ๋อให้ดูเป็นแบบอย่าง
ครับ
ตัวอย่าง
งานเนี่ยเวลาเป็นเทศกาลงานวัด
หมดสภาพ
เนี่ยมันจะมีเรื่องลูกบอลมีล้มมีหัวเราะต่อกระซิกมี
ขำกันไปมา
สนุกสนานและสิ่งหนึ่งก็
แต่มีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีอย่างนี้มีแต่มันจะไม่สูงแบบนี้
เหรอวัดไหนอ่ะจะได้ไปบ้าง
มันไม่สูงขนาดนี้แต่มันจะมีอย่างนู้นสาวน้อยตกน้ำใครที่เพลียงพล้ำเกิดเหตุอะไรต่างๆเนี่ยผิดพลาดอุ้ยคนดูจะมีความสุขขำ
ครับ
จริงเหรอ
มากเพราะฉะนั้น
ขำลึก
ขว้างตูมสาวน้อยตกนะตูมเขาก็เปียกแฉะ
เปียกและจะหนาว
บางทีก็เจ็บหนาวด้วย
หนาวด้วยครับ
อุ้ยคนขว้างมีความสุข
นะคะ
ใครตกมากกว่า คนที่ขว้างได้ก็ได้คะแนนมากไป
คู่หรือทีมมีผลไหม
มีมากๆเลยอยู่ความแม่นอยู่ความเพราะมันจะมี
นะทีมต้องมีผลมากๆอ๋อ
นี่แรมขึ้นไปทางลาดขึ้นไป
ไป
แล้วทางลาดและทางลื่น
เราต้องดูว่าต้องเล็งก่อนว่าคนไหนดีหนอควรกับเรา
ถูกต้องแล้วไปจับคู่เลยนะครับ1 2 3ไปเลยครับเชิญเลยครับเอาเลย
ถูกเลย เด็กอ่ะไปเลยเร็ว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 
ไปเลย โอ้ นี่ของเราเนี่ยเราต้องคว้างเขานะ
มาลุมกันเลยเหรอ
มั่นใจเหรอ
ใช่ค่ะ
ไว้ไม่เอาชะนี
นี่เดี๋ยวเวลามาก็มาพร้อมกันตกลงตุ๊กกี้
เป็นตัวแถมค่ะ
ตุ๊กกี้เหลือเหรอ
เป็นตัวแถม
เล่น
เดี๋ยวน้องนี่เขา เลือกลุงเหรอลูก
ดีมาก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  ผู้ปกป้องหลานๆ
เรียกงี้ดีกว่ามันเรียกแบบนี้มันรู้สึกอบอุ่นดี
ดีมาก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 เป็นแบบอย่างของเยาวชน
เพราะว่าเราไปเรียกพี่ ใช่ใช่
แล้วก็ผู้มีประสบการณ์สูงอายุ
ชี้ถ้าจะทำอะไรชี้นะอย่าจับลุงนะเพราะว่าเดี๋ยว
อ๋อได้
อย่าจับลุงนะเดี๋ยวจะคันนะ
จับคู่กันแล้วเรียบร้อย3คู่ตุ๊กกี้จะบวกกับทุกคู่เป็น
รู้ตัวเอง
ค่ะ
3คน
ค่ะ
ขาคู่ไหนเริ่มต้นก่อน
ตีชง
ที่เหลือไปนั่งเป็นสาวน้อยตกน้ำ
เอาแล้ว
เนื่องจากไม่รู้ว่าไปเลือกเอาเอง4คนที่เหลือ
อะไรนะ
คู่แรกใคร
พี่หวังคู่แรกค่ะ
คู่แรกเลยมาครับ
คู่แรกคุณป้ายคุณหม่ำคุณตุ๊กกี้
ครับ
ค่ะ
3ท่านอยู่ในด้านนี้
ค่ะ
เตรียมลูกบอลไว้งั้น4ท่านส่งตัวแทน
ไปนั่ง
อ้าว
ไปเป็นสาวน้อยตกน้ำ
อะไร
ไปนั่งให้น้องๆดูก่อนดิ
พี่ตกกันน้ำไม่กระจายหรอกต้องโหน่งอ่ะ
ตกลงกันเราเอง เอาไง
พี่กิ๊ฟไปลองเลย
เอามา
แม้แต่เป้าใหญ่เป้าใหญ่
โอ้โห ขว้างนี่อย่าขว้างตัวคนนะให้ขว้างตัวน่ะหน้านั้นน่ะหน้านั้นน่ะหน้าดาวดาวนั่นแหละ
เป้านั่นน่ะ
เอาละนับจำนวนตกนะฮะสาวน้อยตกน้ำกี่ครั้งคะแนนเท่านั้น
เหล็กมันจะหักหรือเปล่าน่ะ
ไม่หัก
สาวน้อย
อันนี้ไม่หักนู่นอยู่นู่นหัก
มันจะน้อยไหมเนี่ย
เหยียบ โอเคนะ เท่ง
อ่ะแล้วมันจะหล่นอีท่าไหน
ระวังฟันขอบกับโขกไอ้โขกกับไอ้ขอบน่ะ
จะหล่นอีท่าไหน
นาทีครึ่งถ้าปลาตกปุ๊บคะแนนขึ้นทันทีแต่พอตกปุ๊บจังหวะที่สาวน้อยเท่งจะขึ้นมานั่งใหม่เวลาจะหยุดนะครับ เวลาจะหยุดให้มาตั้งตัวใหม่เพราะฉะนั้นตรงนั้นไม่คิดเวลาทุกอย่างพร้อมพร้อมไปแล้วครับแล้วนะครับไปแล้วครับนาทีครึ่งครับไปแล้วครับไปเลยไปเลยไปเลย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  ไปเลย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 ใครมาก็ได้นะครับใครมาก็ได้ไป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 รอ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 ไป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 ดีไปดีไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาละครับไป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 ได้ไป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 เอาละตั้งดีตั้งใจดีไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาละครับไปได้ไปได้ ไปได้ครับไปได้ปั๊บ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 ไปเลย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  ลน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 มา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 ยังไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้เลยใจเย็นไปขึ้นไปขึ้นไปได้ไปได้ไปได้ แรงแรงต้องคว้างแรงแรงคว้างแรงแรงคว้างแรงแรงปั๊บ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 เดินขึ้นไปก่อนโอ้โหไม่ได้เลยครับยังไม่ได้เลยไปได้ไปได้ไปได้ไปเด้เด้เด้เดินขึ้นไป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 เย็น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 เดินนี่เด้เด้เด้ล่วงอ่ะ ลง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  ไปได้ไปได้จับไม่ได้ก่อนจับไม่ได้ก่อนเดินขึ้นไปก่อนขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาไปได้ไปได้ปั๊บจับไว้ขึ้นไปขึ้นไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบขึ้นมาขึ้นมายังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ได้อะไรเลยขึ้นไปก่อนขึ้นไปเย็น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 ช้าช้า เร็ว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  เร็ว เร็ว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 โอ้ยเร็วเร็วเร็ว เร็วโอ้ย
ใหญ่จริงเนี่ย
อะไรเนี่ย
ต้องมีที่หนึ่ง
3 คน
ทำไม่ได้เลย
นาทีครึ่ง ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรกันคุณ
3 คนทำอะไรคนเดียวไม่ได้เลยอ่ะนั่งนิ่งๆนาทีครึ่งครับได้อะไรไหมครับ
ได้เลย ได้
ได้อะไรครับ
0 คะแนน 0 ครั้งค่ะ
0 คะแน น
โอ้โห
โอ้โห
ล้มเจ็บเปล่าวะ
อ้าวคู่ต่อไปเลยเห็นแล้วนี่เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ
คู่ที่2 ใครครับ คุณเท่งเอาละรู้ประสบการณ์ละ คุณเท่งกับคุณเขตอ้าวคุณกิฟขึ้นรู้แล้วว่าไม่โดนแน่
รู้แล้วนะรู้แล้วนะ
รู้ไงว่าไม่โดนแน่ เอาละ
เหรอแน่ใจเหรอ
โอ้ยสบายยังไงเท่งยังไม่โดนเลยอ่ะ
โดนแน่
เอาละพร้อม
หนาวนะ
นาทีครึ่ง นาทีครึ่งเฮ้ย
ไม่ได้หายไปเลย ไม่ได้ระวัง
หายไปไหนเขาหายไปไหนตะเกีย
หายไปเลย
ผมจะนับอยู่แล้วอ่ะ
จมน้ำ
คุณกิฟ
โหน่งก็รู้พี่ว่ายน้ำไม่เป็น
ไอ้กิฟ
อะไรเฮ้ยทำไมอ่ะอย่าทำเป็นเล่นเฮ้ย
หายนานกันนะ
หายไปเลย แล้วไปเขียนทำไมสาวน้อยตกน้ำเปลี่ยนเลย กระเทยตกน้ำ
ชอบนะชอบ
3 คนนะครับพร้อมดูว่าใครที่จะได้หรือไม่พร้อมไปนะครับเอาละครับเริ่มแล้วไปนะครับไปได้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 เอาเลยจะได้จะได้เอาได้เอาได้ ส่วนบอลแล้วส่วนบอลแล้วเอาได้เอาได้เอาได้ได้ได้ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ส่วนบอลไว้ส่วนบอลไว้ไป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 ขึ้นไปขึ้นไปใจเย็นใจเย็นใจเย็นใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยขึ้นมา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 เลยเอาละเอาละ เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเวลาหยุดอยู่
เบรกก่อนเวลาหยุด
เวลาหยุดอยู่ เอาละทุกอย่างพร้อมนะครับพร้อมนะครับเวลานะเริ่มเดินต่อเลยนะครับเฮ้ย อะไรลอยมา ทุกอย่างพร้อมเวลาพร้อมต่อเลยนะครับไปลุยนะครับเอาละครับคุณตามนะครับไปนะครับไปได้ไปได้จะไปได้ก่อนมาแล้วครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเอาแล้วเอาอีกแล้วเอา ไปได้ไปได้ไปได้ปั๊บปั๊บเอาแล้วครับขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ไปได้ไปได้เฮ้ยเฮ้ย เวลาหยุดเวลาหยุด ลอยไปเลย
พร้อม
ตัวอย่างพร้อมนะครับ35 วินาทีพร้อมเริ่มเดินต่อเลยนะครับพร้อมไปลุยนะครับไปเร็ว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 ไปนะครับไปนะครับว้าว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 ไปอยู่ข้างบนหมดแล้วหมดแล้ว เป่าไว้เป่าไว้ มาเร็วไปแล้วครับไปแล้ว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  เร็ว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  เร็ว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  โอ้ย
ไม่น่าเชื่อโอ้โหไม่น่าเชื่อ
รอดตัวไป คาถาสุดท้ายดีมาก
คาถาดี
มึงทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้ บอกแล้วให้ระวังไง
จะบอกว่าเท่งอ่ะปลาเฉียดไปนิดเดียวเอง
อือหือ
ตัวละ
เอามาสรุปคู่นะฮะ
อ่ะ
อ้าว
สรุปคู่นี้นะคะคุณเขตได้ไป2
ของเคกับคุณเท่งครับ
ครั้ง
สองครั้งนะครับเอานะได้ไปสองครั้งครับ ใครอ๋อเอาละไปหาคนนั่ง
เท่งใครนะเท่งใช่ไหม
เท่ง
โอ้โห
เอาละเอาละ
เอาละ
มันไม่
อัดให้เต็มที่เลย เอาให้เต็มที่เลย ทุกอย่างพร้อมนาทีครึ่งพร้อมสาวน้อยพร้อมสาวน้อยเท่งพร้อมทุกอย่างพร้อมโหน่งเริ่มกันเลยนะครับพร้อมไปลุยนะครับเอาละครับไปไปได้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  ไปเร็ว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 มาได้มาได้ไปได้ไปได้ตามไปเร็ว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 มาเลยเร็วมาเลยเอาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเอาละ เร็ว เร็วมาเลยเร็วเอาได้เอาได้ไปเต็มที่ไปได้เต็มที่ โอ้ย เวลาหยุด เวลาหยุด โอ้โหนี่พกมาหลายลูกเลย
เออ
พร้อมทุกอย่างพร้อมเวลา56วินาทีที่เหลือตอนนี้เริ่มเดินนะครับพร้อมไปลุยนะครับเอาละครับไปได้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  ยังไม่ได้ไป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 ได้เอาแล้ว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  มองหน้าไว้มองหน้าไว้ระวังเอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดี เวลาหยุด
โอ้ย
นะครับต่อเลยนะฮะเซตแล้วเรียบร้อยทุกอย่างคุณมาเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะฮะโอ้โหตั้งใจมากเวลาเหลือ38วิเวลาเดินต่อเลยนะครับพร้อมไปเอานะครับลุยนะครับเอานะครับไปนะครับเอานะครับตั้งใจเลยนะครับ
ไปเลยไปเลยเร็ว
ไปได้นะครับ ไปขึ้นไปขึ้นขึ้นไปขึ้นถอยตั้งหลักใหม่นะครับนะครับ30วินาทีไปได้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 โอ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เร็ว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 ไปได้ไปได้ ไปได้เร็ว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 เอาละเอาแล้ว อะไรนั่นน่ะเอาแล้วระวัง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  ยังมีเวลาเหลืออีก9วินะเนี่ยจะทำสำเร็จหรือไม่
ป้าหนงได้ไง
เพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูลพร้อมเวลาเดินต่อนะครับไปเอาละครับเร็ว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 ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปเลย ไป เร็ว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 
เร็วเร็ว โอ้
โอ้
ไม่สำเร็จ
แหมชวนแล้วเชียว
อ้าวสรุปคะแนน
อ้าวสรุปคะแนนนะคะ
คุณกิ๊ฟคุณอง
คุณกิ๊ฟคุณโหน่ง3 ครั้งชนะไปเล
โอ้
ย
ชนะไปเลยนะครับ ตกลงมี1คะแนนเพียงผู้เดียว
นะคะคุณกิฟต์ได้เป็น1คะแนนเลยนะคะในรอบนี้ไปต่อที่ตู้มหาสมบัติกับกาแฟบอดี้ไอซ์คอฟฟี่ค่ะ
อ่ะไปต่อไปเลยนะครับ เชิ ญ